นี่น้องเพิ่นเลี้อยู่นี่ เดินเพิ่นเลี้อยู่นี่ เพิ่นเลี้อยู่เพิ่นเลี้อยู่ในดอกกระเจียว ดอกบัวใหญ่พี่น้อง ดอกบัวใหญ่เพิ่นเลี้อยู่ เจออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กลมๆสวยๆ กลมๆสวยๆมีลูกเดียวนี่บ่ เอาสองลูกสองลูกอยู่กันพี่น้อง อุ้ยสามสามสาม สามลูกสามลูกพี่น้อง พี่น้องหมานหมานหมาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วยพี่น้องอยู่มองเดียวกันนี่ นี่พี่น้องห้าหน่วยอยู่มองเดียวกันนี่ อึ่งพี่น้องนี่อึ่ง อ่าอึ่งมีตัวเดียว อึ่งมีตัวเดียว อึ่ง เอลเอลหนีไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้ว หนีไปแล้วหนีไปแล้ว หนีไปแล้วหนีไปแล้วไป อยู่นี่เด้อ อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้ออึ่งอ่างเด้อ อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ มาหา เห็ดกับพี่น้อง อ๋อ ได้แล้วดอกดอกนึงพี่น้อง ได้แล้วดอกนึง โผล่มาแล้ว บ่มีหมู่บ่ บ่มีหมู่บ่ ต้องหาหมู่เพิ่นก่อนนะบัดนี้เผื่อเพิ่นมีหมู่ กิ่งมาพี่น้อง กิ่งมาดอกบัวใหญ่ ดอกพอดีตุ่มๆได้อีกดอกนึงพี่น้อง อีกดอกนึงแล้ว นี่พี่น้องได้แล้วพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ขาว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  ขาวขาวอุ้ย ขาวขาว พี่น้องเจอแล้วพี่น้อง เจอได้ดอกนึง ขาวขาวงามงามนี่พี่น้องนี่ ขาวขาวงามงาม หมดหรือยังเนาะ หมดหรือยังเนาะ หมดหรือยังเนาะตรงนี้ อีกลูกนึงพี่น้อง มีอีกลูกนึง อีกลูกนึงพี่น้อง หมดหรือยังเนาะ หมดละ โผล่มาอีกลูกหนึ่งพี่น้อง โผล่มาอีกลูกหนึ่ง โผล่มาอีกลูกหนึ่งพี่น้อง มาอีกลูกหนึ่งแล้วมาอีกลูกหนึ่ง มาอีกลูกหนึ่งมาอีกลูกหนึ่ง โอ้ยังสวย ยังสวยเลยพี่น้อง ยังสวยเลย ลูกน้อยครับพี่น้อง ลูกกำลังกำลังพอย่ำ กลักออกมา นี่ครับพี่น้อง เพิ่นโผล่หัวมาพอดีเลย เพิ่นโผล่หัวออกมาพอดี นี่พี่น้อง นี่ เพิ่นโผล่หัวออกมา เพิ่นโผล่หัวออกมา นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โผล่หัวออกมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ นี่ครับ หลุดออกมาละ หลุดออกมาละ ต้องเบิ่งให้ดีเลยครับเด้อ มันเบิ่งบ่ดีมันไหล มันบ่เห็นเลยครับ นี่เด้อครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกัน ครับสองหน่วยครับ อยู่ใกล้ๆกันสองหน่วย มันลบอยู่ในดินลึกพี่น้อง นี่ ลบอยู่ใต้ใบไม้ หาให้บ่เห็น มีไหมน้องนุ่น
มีค่ะ
ไหน
อืม
โอ้ โอ้นี่หมูนี่สวยเนาะ
อืม
กี่ลูกนี่ สามสี่
สี่ลูก
โอ้สี่ลูก
เดี๋ยวหาดูอีกหาดูอีก
หาอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเผื่อมีอีก เผื่อมีอีกเผื่อพวกมัน เผื่อเรียกพวกมันมา กำลังมากกำลังเคี้ยวกรุบกรอบเนาะ
กำลังพอดี
ไม่แก่ไม่อ่อนเนาะ
อืม
โอ้กรุบกรอบกรุบกรอบ
พอดีอร่อย
ชิเนโจได ชีเนียจะได้ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยอุ้ยอ้วนอ้วน ชีเนียจะได้ ปะไปอยู่ตรงนู้นปะ ปะไปอยู่ตรงต้นไม้ปะ ลงไม้ปะ ปะ อยู่ตรงร่มไม้ปะ ไปอยู่ตรงร่มไม้เด้อ ไปอยู่ตรงร่มไม้เด้อไอ้เกาะอุ้ยหล่นไม่หล่นไม่หล่นเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ชีเนียจะได้เก่งมากเลย เจออีกดอกหนึ่งพี่น้อง มีสองดอกมอง อันนี้จังแม่นอยู่บุ โอ้ แม่นอยู่ครับพี่น้องเท่าแล้ว โอ้เป็นเท่าแล้ว เดี๋ยวจะเอามือไปเพาะพันธุ์ เอากลับไปเพาะพันธุ์ตะบ้านครับ ก้อนหินหรือเห็ดอันนี้ อ๋อเห็ดครับ นึกว่าก้อนหินขาวๆ โอ้เพิ่นมีหมู่เพิ่นอยู่บ่ น้อยๆน้อยๆนึงพี่น้อง ลูกน้อยๆ ลูกบ่ใหญ่ เขี่ยมามันก็กิ้งออกพี่น้อง พอเราเขี่ยแห้งมันก็กิ้งออก มันก็กิ้งออก เห็นอย่างแล้วก็พี่น้องโผล่มาละ หนึ่งเม็ด เหมือนอย่างน้อง มีเม็ดเดียวในเบ้า มีเม็ดเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ ขูดขูดมันก็จะลุกออกมาตัวนี้ครับ นี่ครับถ้ามันมีมันจะกุ้ยขึ้นมาเลย ถ้ามีมันจะกุ้ยขึ้นมาเลย ถ้ามีมันจะกระเด็นขึ้นมาจากดินเลยครับถ้ามันมี น่ารักมาก นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มน่ารักจังเลย นุ่มนิ่มน่ารักจังเลย ดูสิ น้องนุ่นได้ยากมากน้อยแค่ไหน ได้เยอะอยู่ใช่ไหม ไหนดูสิน้องนุ่น ป้าพี่น้องหมูนุ่นนี่ กูพี่น้องโอ้ยครึ่งกิโลไปเลยพี่น้อง